นะแต่เราต้องฝึกให้ได้แบบนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาจริงๆ ผู้การ แล้วเงินที่เราได้รับเนี่ยมันเป็นเงินภาษีราษฎร มันเป็นเงินที่หยาดเหงื่อแรงงานของเรามาในช่วงเวลาที่เราจะเต็มเชื่อได้ว่ามันดีมากกว่าไม่ดีเยอะๆเลย ในสิ่งที่เราจะได้รับไป แต่เผอิญยุคนี้มันมี Facebook มันมี YouTube มันมี TikTok อะไรลงมาทั้งหมด ซึ่งบางที เนี่ยหรือว่าถ้าเราติดใจเราถามได้หรือเก็บไว้ พอ ปลดไปแล้วเนี่ย ผู้บัญชาการครับทำไมอย่างนี้อย่างนี้มาถามได้ เชื่อได้ว่าเราได้คำตอบ หรือไม่ต้องถาม พอเรา ปลดไปแล้ว เพราะอะไรอ่ะ อย่างผบเนี่ยต้องทำงานหนักคิดตลอด พวกเรามาเพื่ออะไรถ้ามันมีลบจริงๆเนี่ย ผู้บัญชาการก็ต้องไปวางแผนต้องไปทำอะไรต่างๆนานา ไปคุยกับพ่อกับแม่ว่าเนี่ยเราได้มาช่วย เราเป็นหนึ่ง ใน เนี่ย มันไม่ใช่ผู้บัญชาการหรือไม่ใช่ข้างหลังทั้งหมดมันคือพวกเรา รวมกันเพื่อไปทำ อาจจะมาได้บ้างนะครับซึ่ง พิษมันไม่ได้ร้ายแรงหรือว่ามีผลกระทบอะไรมากนะครับก็ทำการถ้าจะเก็บก็ ก็ง่ายๆนะครับมันเป็นฟิล์มครับอย่างที่บอก
แล้วท่านมั่นใจ
นะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดครั้งที่สามเนี่ยมัน มันน่าจะต้องมีเรื่องแล้ว <laughs> โดยเฉพาะบริษัทนะครับเพราะว่า มันน่าจะต้องควบคุมได้แล้วนะครับในจุดนี้ทั้งหมดเมื่อกี้ก็บริษัทก็เข้ามาด้วยก็ได้ขอโทษแล้วก็ ยืนยันว่าไม่น่าจะเกิดครั้งที่สามได้แล้วนะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันอยู่ในขั้นการสอบสวนแล้ว
อืม
แต่สอบสวนนี่ไม่ใช่หน้าที่ของกองทัพเรือนะครับเป็นหน้าที่ของตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตัวเจ้าท่าซึ่งไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วก็จำเลย ก็คือตัวบริษัทครับ ส่วนกองทัพเรือ ที่มันมาเราก็จะต้องเข้าไปดำเนินการ เหมือนเดิม
ตอนตอนนี้ใช้ใช้ทั้งหมดกี่ลิตรครับในการที่กำจัด
นะครับในการ อันนี้ก็คือยังยังตอบไม่ได้คือแต่ใช้น้อยนะครับทั้งที่ใช้น้อย
อืม
นะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขจริงๆก็คือต้องอยู่ที่ตัวบริษัทกับตัวเจ้าท่า นะครับแต่ในการขึ้นของเราในสองเที่ยวครั้งนี้เราใช้ประมาณเที่ยวละประมาณแปดร้อยลิตร
อืม
เท่านั้นเองนะครับที่อันนี้คือที่สิ่งที่ผม เอ่อได้ได้สั่งการเพราะว่าในการขอขึ้นมาเนี่ยขอโปรยเที่ยวละแปดร้อย มันขึ้นมาเยอะ หนึ่งชั่วโมงถึงนั้นตัวสี่สิบคนรวมกับทางของเอ่อบริษัทอีกเนี่ยก็น่าจะคุมอยู่ ถ้าไม่อยู่ไม่ต้องห่วงครับก็มาแน่นอน
ภายในหนึ่งชั่วโมง
ภายในหนึ่งชั่วโมงมาแน่นอนตอนนี้
ท่าน
นะครับ ภาพของกองทัพเรือกำลังพล ทุกๆอย่างที่มีขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยมที่จะเข้ามาปฏิบัติการให้ได้ผลสูงสุดแต่ถามว่ามั่นใจมันจะ ไม่ขึ้นแล้วไม่มีเลยหรือมันมันมันไม่สามารถจะตอบได้แต่อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเราเต็มที่ แล้วก็ได้ผลค่อนข้างดีอย่างที่เราเห็นกันอยู่นะครับครับ
ในสองอาทิตย์นะครับ
ตอนตอนนี้เราใช้วิธีการซ่อมหรือว่าเราจะเปลี่ยนใหม่
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ต้องทำยังไงอะคะ
ก็ก็เอาท่อเก่าออกแล้วก็เอาท่อใหม่เปลี่ยน
ขนาดความยาวเท่าไรอะคะความยาวท่อหรือขนาดตัว
คือมันอยู่ ก็แต่ว่ามีมีมีท่ออยู่
หมายเขาเรียกเขาเรียก
สามท่อน
วง
นะท่อนหนึ่งก็ประมาณสิบเมตรครับ
อ๋อแล้วเส้นผ่าศูนย์กลางอะคะ
อ่ายี่สิบสี่นิ้วครับเส้นหนึ่งก็หนักเกือบ
ยี่สิบสี่นิ้ว
ก็ถือว่าใหญ่
สี่ตันใช่ครับ
ขอเรียนขอเรียนเท่านี้หน่อยนะครับ
มหึมา
นะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปคุยกับท่านผู้การก่อนครับผม
ได้ มีอะไรอยากชี้แจงประชาชนประเด็นเรื่องเยียว
เราจะช่วยนี่คือบทบาท ของเราถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ โดยเฉพาะ ผมได้คุยกับผู้บัญชาการเนี่ยก็เชื่อได้ว่าให้พวกเราลุกรบมาแล้วต้องแบบ มาเต็มใจมา